เตือนว่ากระเป๋าสำคัญของคุณอาจถูก break in โดยการฝังโค้ดขโมย Seed Phrase จากแอปพลิเคชันเบราว์เซอร์ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องยากเย็น เมื่อพูดถึงการเก็บคริปโตเคอเรนซีของเราในกระเป๋าสำคัญความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ละคนอาจจะมีวิธีการเก็บรักษาที่แตกต่างกันหลายคนอาจเลือกใช้แอปพลิเคชันเบราว์เซอร์ที่ดูเหมือนเป็นกระเป๋าสำคัญแต่ก็มีความเสี่ยงที่อาจถูกโจมตีได้ แพลตฟอร์มความปลอดภัย Socket ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านบล็อกเชนได้เตือนว่ามีส่วนขยายกระเป๋าคริปโตปลอมที่ชื่อว่า Safery Ethereum Wallet บน Chrome Web Store ที่แอบฝังโค้ดไว้เพื่อขโมย Seed Phrase ของผู้ใช้งานและส่งต่อให้แฮกเกอร์แบบเนียนๆ แต่ที่น่าตกใจคือส่วนขยายนี้ยังอยู่ในลำดับที่ สี่ ของผลการค้นหา Ethereum Wallet บน Chrome Web Store โดยอยู่ถัดจากกระเป๋าเงินชั้นนำอย่าง MetaMask Wombat และ Encrypt แม้ว่าจะเป็นกระเป๋ายอดนิยมแต่ก็มีความเสี่ยงที่ผิดปกติอย่างชัดเจนหลายประการเช่น ไม่มีรีวิวหรือคะแนนเลย ทั้งๆที่ติดอันดับสูง ไม่มีการระบุแบรนด์หรือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ มีการใช้คำสะกดผิด หรือข้อความภาษาอังกฤษที่แปลกๆ และนักพัฒนาใช้อีเมล Gmail ส่วนตัวในการลงทะเบียน ส่วนขยายนี้เปิดให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้ทั้งการสร้างกระเป๋าใหม่ หรือนำเข้ากระเป๋าเก่า ซึ่งทั้งสองวิธีมีความเสี่ยงถูกขโมยข้อมูลในทันที ในกรณีที่ผู้ใช้งานสร้างกระเป๋าใหม่ ระบบจะทำการส่ง Seed Phrase นั้นออกไปให้แฮกเกอร์ผ่านธุรกรรม Sui ขนาดเล็ก ที่มีมูลค่าเพียง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ดอลลาร์ Sui ส่วนในกรณีที่ผู้ใช้งานเลือกนำเข้ากระเป๋าเก่าข้อมูล Seed Phrase ที่ผู้ใช้งานกรอกก็จะถูกส่งออกไปด้วยวิธีการเดียวกัน Socket กล่าวว่า ส่วนขยาย Safery จะทำการเข้ารหัสคำ บิต สามสิบเก้า Mnemonic Seed Phrase ให้กลายเป็นที่อยู่บนเครือข่าย Sui จากนั้นจะส่งเหรียญ Sui จำนวนเล็กน้อยไปยังที่อยู่นั้น โดยใช้กระเป๋าเงินของแฮกเกอร์ที่ฝังอยู่ในโค้ด แฮกเกอร์จะสามารถถอดรหัสจากที่อยู่ปลอมเหล่านั้นกลับมาเป็น Seed Phrase เดิม และดำเนินการดูดเหรียญออกจากกระเป๋าของผู้ใช้งานได้ในภายหลัง ธุรกรรมทั้งหมดจะดูเหมือนเป็นธุรกรรมปกติบนบล็อกเชน ทำให้ตรวจจับได้ยากมาก คำแนะนำเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้คริปโตคือ ไม่ควรติดตั้งส่วนขยายเบราว์เซอร์จากแหล่ง ที่ไม่รู้จักหรือไม่มีรีวิวที่ตรวจสอบได้และห้ามแชร์ Seed Phrase กับใครเด็ดขาด ไม่ว่าจะบนเว็บไซต์ใดๆก็ตาม รวมถึงควรตรวจสอบชื่อผู้พัฒนาและเว็บไซต์ทางการของกระเป๋าเงินดิจิทัล อยู่เสมอเช่น metamask dot io หรือ trustwallet dot com หากคุณสงสัยว่ามีธุรกรรมแปลกๆเกิดขึ้น เช่นมี microtransaction ธุรกรรมขนาดเล็กมาก ที่ไม่ทราบที่มาให้รีบตรวจสอบทันที เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี เมื่อพูดถึงความปลอดภัยของกระเป๋าคริปโต ควรให้ความสำคัญมากหลีกเลี่ยงการติดตั้งส่วนขยายเบราว์เซอร์ที่ไม่มีรีวิว หรือความเป็นจริงที่ตรวจสอบได้และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้พัฒนาและเว็บไซต์ทางการของกระเป๋าเงินดิจิทัลที่คุณใช้งานอยู่เสมอ คุณเคยเจอกระเป๋าคริปโตปลอมหรือเปล่า คุณมีความรู้ดีเกี่ยวกับความปลอดภัยในการเก็บคริปโตเคอเรนซีหรือไม่ แบ่งปันเพื่อเป็นเสียงเตือนเพื่อความปลอดภัยกันเถอะ